ครับผมส่งงานSNRC นะครับ คันนี้จะเป็นโครงมือสองนะครับ โครงนี้ลูกค้าจัดมา 3,900 บาทนะฮะ แถม body 2ใบนะครับ รถไม่มีล้อนะ อันนี้ใส่ล้อจากทางผมเองนะครับเอาไว้ลองนะ คันนี้ดูด้านในกันนะ แล้วก็ speed ก็จะเป็นตัว Max 8 นะฮะ ตัว Max 8 Combo นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกันนะครับ <laughs> ลูกค้าจัดมา อันนี้แบตเตอรี่ผมเองนะ เอาไว้ test นะ servo เบิกใหม่นะครับ 35 kg นะครับ ส่วนรีโมทก็จะเป็นของผมเองนะครับ เอาไว้ test เพราะลูกค้ามีรีโมทอยู่แล้วนะครับ คันนี้ไล่หลังถนนไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เสาอากาศให้ใหม่นะ แล้วก็ pinion สามารถเพิ่มได้อีกประมาณ 2 ฟันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมาส์ตัวหมุนนะ ประมาณนี้ เก็บสายไฟให้แบบลงข้างล่างให้หมดแบบเนียนๆนะฮะ โครงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนด้านหน้าจะไม่มีอะไรนะ กันโคลงมาให้นะครับ แต่ด้านหลังมีกันโคลงให้นะครับ เพราะว่าโครงนี้เป็นมือสองนะครับ สมบูรณ์เท่านี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะส่วนล้อก็จะเป็นของล็อกเก็ตทางเรียบนะครับ ล็อกเก็ตทางเรียบสไตล์ buggy นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ คันนี้เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะ เดี๋ยวรอชมEP หน้านะครับ เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องนะ โอเค เดี๋ยวจัดการ test ส่งให้วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ